何時ですか何時ですか今あこんにちは皆さんยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mix sensei นะครับผมใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับ ก็เลยนึกถึงในช่วงของการสอนเรื่องเวลาต่างๆนะครับ ต้องปรับเวลานอนใหม่ถูกต้องไหมแล้วก็ต้องปรับเวลาในการตื่นนอนใหม่ๆ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องของเวลา มาเริ่มเรียนกันเลยแล้วกันนะครับผม ก่อนหน้านี้เคยสอนไปแล้วในเรื่องของการนับเลขถูกไหมครับ1ถึง10 มาลองนับกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ復習しましょう1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะโอเค ทีนี้ไปต่อกันเลยแล้วกัน วันนี้นะครับคำเหล่านี้เนี่ยแน่นอนในเรื่องของเวลานะครับ มันก็จะบวกคำเพิ่มเติม ทีนี้เท้าความไปก่อนว่าเวลาที่เรานึกถึง 2K 2K นะครับในส่วนของนาฬิกาเนี่ยมันก็นาฬิกากลมๆนะไม่ใช่นาฬิกาดิจิตอลนะครับเวลากลมๆเนี่ยมันก็จะมีตัวเลขตั้งแต่อิจิから12までนะครับ1ถึง12 นั่นเอง เวลาเราใช้เราจะใช้ก็คือบวกตัว จิจิออกมาสิจิจิอ่ะจินะครับเราจะใส่จิเข้าไป ซึ่งมีความหมายว่า ชั่วโมงอ่ะไม่ใช่สิ มีความหมายว่าโมงนั่นเองนะครับผมมันจะมีความหมายว่าโมงยังไงนะครับ ไปเรียนกันเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นตีหนึ่งเราก็จะพูดว่าอิจิจิตีสองง่ายๆก็คือบวกจิทุกอันนะครับนิจิตีสามซังจิตีสี่ไม่ใช่ เก็บไว้ก่อนนะครับ อุ๊บไว้ก่อนอ่ะตีห้าครับโกจิ6โมงเช้าโรกุจิ7โมงเช้าอุ๊บอีกแล้วนะเก็บไว้ก่อนนะมันต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนกับคำว่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเนี่ยนะครับอ่ะต่อไปไปที่8โมงเช้าฮัจิจิ9โมงเช้าอุ๊บอีกแล้วครับอุ๊บอุ๊บกี่อุ๊บแล้วอุ๊บหนึ่งก็คือเลข4ยงมันไม่ใช่ยงแน่นอนอ่ะอันต่อไปอุ๊บอันที่สองคือนานะมันไม่ใช่นานะอีกแล้วครับท่าน
Okay.
และอุ๊บอันที่สามคือ q มันก็ไม่ใช่ q อ่ะไปต่อกันที่เลข10ก่อนแล้วกันนะครับ ju ju จิอ่ะ11โมง 11時เที่ยง12時ง่ายๆถูกต้องไหมล่ะ นะครับอ้าว พี่มิกแล้วในส่วนของบ่ายโมงล่ะ บ่ายสองล่ะนะครับ5 โมงเย็นล่ะพูดเหมือนกันครับพูดเหมือนกันเนาะเราจะแค่จะคั่นในส่วนของคำว่า AM PM เข้าไปนั่นเองนะครับ AM PM นะแต่ว่าเวลาการใช้ของฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้ AM PM ไว้ในส่วนของข้างหลังถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเราจะวางมันไว้ข้างหน้านะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะพูดว่า AM ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า go zen go zen นะครับ ถ้าเป็นในช่วงของ PM ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า go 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 วางไว้ข้างหน้าประโยคนะครับยกตัวอย่างเช่นเราจะพูดว่าตีหนึ่งเราจะพูดว่า gozen ichi ji もう一度午前一時เราจะพูดว่าตีสามเราก็จะพูดว่า gozen sanji gozen sanji เราจะพูดว่า6 โมงเช้าเราก็จะพูดว่า gozen rokuji เราจะพูด8 โมงเช้าเราจะพูดว่า gozen hachiji gozen hachiji เราจะพูดว่า1 ทุ่ม ไม่ใช่นะครับไม่ใช่พูดว่า อะไรโกโกอิจิจิ นั่นคือไม่ใช่นะอย่าสับสนในส่วนของภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นนะครับทีนี้ให้กลับที่ตอนต้นที่ผมบอกว่าในส่วนของ นาฬิกาวงกลมนะครับการพูดว่า เอาเป็นตัวเลข1 ทุ่มใช่ไหมครับผมเมื่อกี้1 ทุ่มเรายังติดกันไว้ในส่วนของคำว่าเลข7ถูกไหม เลข4เลข7เลข9ใช่ไหมฮะเอาข้ามไปก่อนแล้วกันนะเรามาดูในส่วนของ เอาเป็นว่า2 ทุ่มแล้วกันนะครับ2 ทุ่ม2 ทุ่มก็ไม่ได้พูดว่า2นิจิไม่ใช่นะไม่ใช่คำว่าโกโกนิจินั่นคือไม่ใช่นะครับผม แล้วถ้าอย่างนั้นมันคือคำว่า บ่าย2 โมงนะครับถ้า2 ทุ่มนาฬิกาชี้เลขอะไร เลข8ถูกไหมครับดังนั้นเราก็จะพูดว่าขึ้นต้นก่อน PM มาก่อนนั่นก็คือคำว่า go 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 hachi ji go go hachi ji แต่ในส่วนของตัวเลขที่เราติดค้างกันไว้นั่นคือตัวเลข4เลข7และก็ เลข9นะครับภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า โยจิ โยจิ โยไม่ใช่โยน โยนโยนโยนมอนนานานา โตนนานานะไม่ใช่นะครับไม่ใช่แบบนี้นะไม่ใช่แบบนี้นะขอโทษทีไม่ใช่รายการเต้นนะฮะอ่ะโอเค มันจะพูดว่าโยจิโยจินั่นเองนะครับโยจิ อ่ะไปต่อที่หมายเลข7เลยแล้วกันปกติเราจะคุ้นเคยกับคำว่านานะถูกต้องไหมนานะเราจะพูดใหม่ว่าชิจิ ชิจิอ่ะชิ จิชิจิ ทีนี้มันจะบวกกับคำว่าจิเข้าไปอีกนะมันก็จะวุ่นวายไปอีกนิดนึงนะชิจิจิชิจิจิอ่ะอีกครั้งนะชิจิจิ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 โอเคไหม โอเคไหม
Okay.
เราไปฝึกกันดูแล้วกันนะครับผมชิจิบวกกับจิ อ่ะนั่นคือได้แล้วเลข7นั่นเอง เลข9ของเรานะครับเลข9ของเราปกติเราจะพูดว่า q q q ถูกไหมวันนี้เราจะไม่พูดว่า q เราจะพูดว่าคือ คือ คือ คืออ่ะคือบวกจิคือจิคือจิ ได้แล้วนะครับเลข4เลข7และก็เลข9ทีนี้มาทวนทั้งหมดอิจิกระจูนิ มาเดะจูนิมาเดะนะครับ1ถึง12ไปกันเลยแล้วกันอิจิจิ นิจิ ซันจิ โยจิอ่ะถูกต้องโกจิ โรกุจิ อะไรเอ่ยชิจิจิโอเค ฮัจิจิ คุจิ จูจิ จูอิจิจิ จู นิจิ ได้แล้วถูกต้องไหมครับทีนี้เราไปกันเลยแล้วกันที่มีขอ challenge นะครับ challenge ด้วยการ เซนเซวะเซนเซเรียกตัวเองว่าเซนเซอะไร เรียกตัวเองว่าพี่มิกเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ พี่มิกจะขอเป็นภาษาไทยนะครับให้ คนดูพี่มิกแล้วกันเนาะเป็นพูดภาษาญี่ปุ่นนะครับ ที่3ซันจิถูกต้องครับที่3 challenge มากขึ้นด้วยการเติมโกเซนหรือโกโกลงไปด้วยนะครับโกเซนใช้ช่วง เช้า พระอาทิตย์ขึ้น โกโกใช้ช่วง บ่ายไปนะครับใช้เหมือนภาษาอังกฤษเลยโมอิจิรุเนะโกเซน หรือ โกโก โกเซนใช้ช่วงเช้าโกโกใช้ช่วงบ่ายนะครับ
Oh no!
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วนะ โอเคเติมเข้าไปด้วยนะครับตีสามใช้โกเซนซันจิ ตีสี่โกเซนโยจิ ตีห้าโกเซนโกจิ8 โมงเช้า โกเซนฮัจิจินะครับ9 โมงเช้า โกเซนคุจิ โอเค เพิ่มมากขึ้นนะปนกันหมดเลยนะไม่ว่าจะเช้าไม่ว่าจะบ่ายไม่ว่าจะ1 ทุ่ม 2 ทุ่มโอเคไหมพร้อมแล้วไป เที่ยงครับ เที่ยงวันเที่ยงวัน เที่ยงวันเอาเที่ยงธรรมดาก็ได้ไม่ต้องงงอ่ะ จื นิจิ โอเค บ่ายโมง โกโกอิจิจิโอเคบ่าย4 โมง โกโก โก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 โยจิโอเค1 ทุ่ม 1 ทุ่ม โกโก อิไม่ใช่ไม่ใช่อย่าหลงอย่าหลงโกโก7 นาฬิกาชี้เลข7ถูกไหม1 ทุ่ม1 ทุ่มขอโทษที <laughs> งงเองแล้วเนี่ยนะครับ1 ทุ่มเนี่ยเวลาคนไทยพูดว่า1 ทุ่มนาฬิกาชี้เลข7ถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยเราก็จะพูดว่าโกโกชิจิจิ3 ทุ่ม3 ทุ่มนาฬิกาชี้เลข9ถูกไหมครับไม่ใช่3นะ3 ทุ่มนาฬิกาชี้เลข9นะเลข9นะครับเราก็จะพูดว่าคือจิโกโกคือจินั่นเองนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราจะมาแค่สอนง่ายๆกันก่อนกันนะครับตัวเลขบวกกับ จินั่นเองแล้วก็ทวนนะมีที่สอนไปก่อนหน้านี้ AM ก็คือ go sen PM คือ go go ถูกไหมครับ แล้วก็ตัวเลขที่ต้องจำเพิ่มเติมคือ 4 7 9もう一度นะもう一度4 7 9ปกติ4พูดว่ายอนยอนเราจะพูดว่าแค่โยโยจิ7ปกติก่อนหน้านี้พูดว่านานะเราจะเปลี่ยนใหม่คือคำว่าชิจิบวกจิชิจิจิ9ปกติเราพูดว่าคิววันนี้เราเปลี่ยนเป็นคือ คือจิ คือจิ นั่นเอง หวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้ในส่วนของการใช้เวลานะครับ เดี๋ยวในเรื่องของนาทีเราจะมาสอนกันอีกที ติดตามพี่มิกด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้มิกด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้มิกด้วย หรือจะเข้ามาพูดคุยกับมิกก็ได้นะครับผม โดยการเขียนคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผม ก็ยังไงก็ กดติดตามให้มิกด้วย วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ บาย.